มิเตอร์พร้อม
เลยนะครับเนี่ย
ตอนนี้เรามา
ทำเลยอาจารย์
เออ
อย่ามากดนะ
record
สาธิต
โอ้กล้องอะไรกันเลย
เอาสาย
ทำไงอาจารย์ถ่ายรูปไปก่อนนะอาจารย์นะ
เอา เอาเลยอาจารย์คุยไปเลย
อ่ะ one two three นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับการซ่อม ทีวีอาการเปิดไม่ติดนะครับทีวีที่เอามาซ่อมก็คือทีวีของ SONY นะครับ
เสียบปลั๊กแล้วก็
เป็นรุ่นเก่านิดนึงนะ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราจะสังเกต สิ่งที่เราจะดูก่อนก็คือ เวลาเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊ก นะครับจากนั้น นะครับกด power นะครับ power switch นะฮะ แล้วดูว่านะครับ LED เนี่ยนะครับมันติดไหมนะครับหน้าเครื่อง เราจะเห็นว่าLED ติดหรือเปล่า นะครับแต่ที่สำคัญของ SONY นะครับ ดีเกา นะฮะห้ามถอดเด็ดขาดนะครับห้ามถอดเด็ดขาดของ SONY นะฮะเฉพาะ SONY ถ้าถอดเนี่ยนะครับ
มันจะตรวจสอบแล้ว
R มันจะไหม้นะครับก็คือ R ตัวเนี้ยนะครับมันจะไหม้นะครับร้อนๆอยู่
ปลั๊ก
เพราะฉะนั้นซ่อม SONY นะครับ สายดีเกาให้เสียบเหมือนเดิม นะครับให้เสียบเหมือนเดิม ต่อมาครับนะ LED ไม่ติดนะครับกดสวิตช์ power แล้ว LED ไม่ติดนะครับ สิ่งที่เราจะดูต่อไปก็คือ1นะครับพื้นฐานนะ ฟิวขาดไหม นะครับก็ให้วัดดูนะครับหรือมองด้วยตาเปล่านะครับว่าฟิวขาดหรือเปล่านะอันนี้ไม่ขาด นะครับถ้าฟิวไม่ขาดนะฮะทำยังไงต่อไปนะครับ สังเกตดูว่านะครับวงจร switching power supply เนี่ยนะครับ มันมีตัว C ปูดไหม นะครับมี R ไหมหรือเปล่า สังเกตให้ดีนะครับก่อนที่เราจะลงมือทำก่อนที่เราจะลงมือซ่อมอย่างอื่นนะครับ ถ้าไม่มีแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ
ดูซีดูอาไม่มีซีไม่บวม
ตัดนิด
เราก็มาดูว่านะครับ ภาคจ่ายไฟเนี่ย ตัวนี้คือภาคจ่ายไฟนะครับมันจะแบ่งโซนให้อยู่ ภาคจ่ายไฟ ภาคจ่ายไฟเนี่ยมันมีตะกั่วร่อนหรือเปล่า มันมีตะกั่วร่อนไหม นะฮะถ้ามีตะกั่วร่อนแล้วก็วัดทีเข้าไป นะฮะเพราะว่า SONY เนี่ยปัญหาตะกั่วร่อนจะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ต่อไปครับ นะฮะถ้าไม่มีตะกั่วร่อนแล้วนะครับทำไงนะฮะ ให้ ตั้งมิเตอร์นะครับตั้งมิเตอร์นะครับมาที่ DC ก่อน นะ 1,000 โวลต์
C
นะครับ 1,000 โวลต์นะครับนะฮะ
ไฟเข้า C ไหมหรือเปล่า
เราจะมาวัด ที่ C ตัวใหญ่ก็คือ C filter นะครับก็คือ C ตัวนี้นะฮะตัวใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่ เราจะมาวัดดูว่านะครับ มันมีไฟค้างไหม มันมีไฟค้างไหม
มี
อันนี้ วัดแล้วนะครับ ไม่มีค้างนะครับ
ไม่มี
เราจะลดสเกลลงมาเรื่อยๆนะครับ
มีเท่าไหร่
ลดลงมาเรื่อยๆนะว่ามีค้างเปล่า
มีไม่
นะครับ
ค้าง
ถึง
ก็มีนิดหน่อย นะครับมีแค่ประมาณ
มี 4 โวลต์
ไม่เป็นไร
4 โวลต์
ไม่เป็นไรนะ
5 โวลต์
นะครับ5 โวลต์นะฮะ ลักษณะนี้นะครับถือว่าไม่ค้างนะครับ
ไฟไม่เข้า
ต่อไปนะครับอันดับที่
ว้าว record แบบเสียงไปด้วยเลย
จะตรวจสอบ
มันจะได้รู้ด้วย
นะครับ ที่จะตรวจสอบ
ไม่มี
พอไฟไม่ค้างนะครับเราก็มา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอัดไว้แล้วผมส่งให้
ตั้งมิเตอร์นะครับ
เออ เราทำกระดาษของขาว
ไม่ยากหรอก
ตั้งมิเตอร์มาที่ 1K เห็นไหมฮะ 1K
1K
1K เนี่ยก็คือวัดนะวัดค่อม ที่ C ตัวใหญ่เหมือนเดิมนะครับ
พุทพุทพุท
ไฟค้าง
เพราะว่าไฟมันค้างอยู่นะครับ
ค้างอยู่4 โวลต์
นะฮะ ลักษณะเวลาเราวัดนะครับ
นี่ ดีปกติ
นะ โดยปกติแล้วนะครับเข็มมิเตอร์มันจะขึ้นแล้วก็ค่อยๆลง นะครับเข็มมิเตอร์มันจะขึ้นค่อยๆลงนะฮะ อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับเข็มมิเตอร์มันจะขึ้นแล้วค่อยๆลงนะฮะ
ยังไง
ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าภาคแก่ไฟอาจดี นะครับอาจดี นะครับอาจดีณที่นี้ก็คือ อาจจะไม่เสียหรืออาจจะเสียก็ได้ นะครับหรืออาจจะเสีย
อาจดี
อาจจะไม่เสียหรืออาจจะเสียก็ได้นะฮะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับนะฮะที่เป็นอย่างนี้ก็คือ1นะครับเวลาเราวัดเนี่ยนะครับแรงไฟมาจากวิ่งนะครับควบวงจรซึ่งมีค่าความต้านทานอยู่นะครับ ซึ่งมีค่าความต้านทานอยู่เห็นไหมฮะ
คือมันมาควบคุม
ซึ่งมีค่าความต้านทาน ตัวนี้สเกลที่ 1K นะครับเราก็จะวัดด้วยอยู่ที่ประมาณ เกือบ100ใช่ไหม
300
นะฮะเกือบ 100K นะครับ ถ้าวงจรมันช็อต นะถ้าสมมติว่า supply นี่มันช็อตนะครับเข็มมิเตอร์เนี่ยนะครับมันจะขึ้นนะครับ
สุด
สุดเลย
สุดโอห์มเลย
นะครับ0 โอห์มเลย นะแต่
คือค้าง เลย
ขึ้นค้างนะครับแต่ตัวนี้นะครับเราวัดได้นะครับประมาณ100 กว่าๆนะครับถือว่าวงจรไม่น่าจะมีปัญหา นะครับไม่น่าจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันดับต่อไปเนี่ยนะครับเราก็จะมา ลอย
วันนี้
นะครับ
ดู
เราก็จะมาลอย ในส่วนของ hall out ออกนะครับ hall out นะผมจะลอยที่
R
R นะครับR8 น่าจะ 858 นะครับ
อันนี้มันอยู่นี่นี่
ผมจะลอย R858 อันนี้ทำการลอย R ออกนะครับ
อี
อ๋อที่จะเข้าของเอาพุทใช่ไหมขาซี
มีรอยแล้วรอยแล้ว
R858 นะครับ
รอยแล้วครับ
เป็นกระดาษวางไว้หมดเลยนะ
จากนั้นนะครับเราจะมาวัดที่ B บวกนะครับเดี๋ยวหาไฟ
เอาออกมาเลยก็ได้อาจารย์
B บวกก่อน
เอาออกมาเลยก็ได้นะไม่ต้องมีปัญหาออกมาเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เสียบปลั๊กให้หน่อยนะครับ
ดึงออก
จิ้มไว้นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กนะฮะ
ไปครับ พอมีบวกไม่ออกครับ มีบวกอันนี้เปิดสวิตช์ครับ
อ๋อ CB บวก
เปิดแล้วใช่ไหมB บวกไม่ออกนะครับ B บวกไม่ออก ถอดปลั๊กนะฮะ ค้างนะครับ ไม่ค้าง ไฟ B บวกยังไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราวัดตรงนี้
เออได้แล้ว ออกเลย
นะฮะถ้าเราวัดตรงนี้
ถอดปลั๊ก
ถ้าเราวัดตรงนี้นะครับแล้วแรงไฟ B บวกยังไม่ออกเนี่ยนั่นหมายความว่า วงจร supply
เสียบไฟไม่ติด
นะครับ supply เนี่ยนะครับยังมีปัญหาอยู่ นะครับวงจร supply มันยังมีปัญหาอยู่
Switching นะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้อนกลับมาซ่อมนะครับที่วงจร switching power supply
ภาคแรก
นะครับจนกว่าจะ มีแรงไฟออกที่ B บวกหรือ output นะครับโอเคนะ ฮะอ่ะแล้วลองซ่อมตัวนี้ก่อน
ดีก่อนดีก่อน
เอา record ไว้ก่อนนะอาจารย์